มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคือที่ซื้อนี่ดาสไลเดอร์ลูกมาเอ๊ะสนุกจังเลยสนุกจังเลยขออีกสักรอบหนึ่งนี่เรามาทักทายเพื่อนบ้านกันนะคะโอเคดื้อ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 แบทแมนวิวไม่ใช่นะคะทุกคนอ๋อสวัสดีเราชื่อดาร่าแล้วเธอล่ะชื่ออะไรเราบอกแล้วไงว่าเราชื่อลิต้าเราก็ชื่อดาร่าไงแล้วเธอล่ะชื่ออะไรเราชื่อลิต้าไงเราบอกเธอกี่รอบแล้วเนี่ยฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาแล้วกับเกม Yoya Busy Life World นะคะทุกคนหลังจากที่ครั้งที่แล้วนะคะเราเล่นเป็นครั้งแรกนะคะกระแสตอบรับดีมากๆเลยวันนี้นะคะพี่ริต้าก็จะมาทำเป็นคลิปที่2แล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยพี่ริต้านะคะจะพามาเจอกับอะไรนะคะนี่ตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่หน้าเกม Yoya Busy Life World แล้วนะคะเดี๋ยวพี่ริต้าจะกดเข้าไปนะคะนี่ค่ะนี่คือเมืองเมืองเดิมนะคะทุกคนแต่ว่าทาง Yoya Busy Life World นะคะเขาเพิ่งจะอัปเดตส่วนหนึ่งค่ะทุกคนเป็นแบบว่าส่วนใหม่นะคะที่แบบว่าวิเศษและสวยงามมากๆพี่ริต้าเข้าไปชมและเข้าไปดูแล้วนะคะแล้วพี่ริต้าคิดว่าเฮ้ยจะต้องตั้งกล้องทำคอนเทนต์แล้วนะทุกคนเพราะว่ามันน่ารักมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่ริต้าจะพาไปดูนะคะนี่มันคือส่วนของสวนนั่นเองค่ะทุกคนนี่ค่ะตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า Central Park นะคะทุกคนก็ไปซื้อกันได้นะคะในร้านค้านะคะพี่ต้าก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านี่นะคะนี่คือส่วนสวนนะคะนี่ทุกคนดูข้างนอกก็ จะเห็นแบบว่าใดๆนะคะนี่ฝั่งขวามืออ้าวตายแล้วกดเข้าไปแล้ว นี่นะคะทุกคนฝั่งขวามือนะคะจะเป็นส่วนของ wedding นะคะทุกคนเป็นร้านแต่งงานนะคะแบบในสวนแบบฟุ้งฟริ้งเลยนะคะทุกคนแล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะด้านหน้าจะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะแล้วก็แบบสวนพักผ่อนหย่อนใจนะคะเป็นที่ที่เด็กๆชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็พาสัตว์เนี่ยมาวิ่งเล่นงุงงิงงงิงได้นะคะในส่วนของฝั่งข้างหลังนะคะจะเป็นถนน เขาบอกว่าถนนตรงนี้นะคะเรียกว่า Hardcore Back Street นะคะก็คือเป็นถนนด้านหลังที่แบบค่อนข้าง hardcore นะคะก็ไม่รู้ว่า hardcore ยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะโอเคเดี๋ยวพี่ต้ากดเข้าไปพาให้ชมกันทั้ง3ที่ในนี้เลยนะคะโอเคเราเข้าไปกัน โอเคตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาแล้วนะคะพอกดเข้ามานะคะทุกคนเราก็จะเจอสวนนะคะทุกคนซึ่งแบบน่ารักมากๆก็มีคู่แฟนนะคะข้าวใหม่ปลามันกำลังน่าจูจีกันอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนแล้วตรงนี้ก็จะมีเป็ดน้ำด้วยนะคะอุ้ยน่ารักมุงมิงกงกิงมากๆเลยมีสกูตเตอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะเป็นจุดให้สาวๆถ่ายรูปนะคะทุกคนเป็นจุดนั่งชิลใต้ต้นไม้นะคะทุกคนซึ่งน่ารักมากๆมีเค้กกรุบกริบให้เซลฟี่ด้วยนะคะก็มีที่นั่งแล้วก็ เป็นโซนของสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างนี้ไหมให้สัตว์เลี้ยงเล่นนะคะทุกคนนี่ตรงนี้ก็มีน้องหมาน้องแมวนะคะทุกคนแล้วก็มีเด็กนะคะตรงนี้เป็นส่วนที่แบบว่าเด็กต้องชอบนะคะทุกคนเพราะว่ามีสไลเดอร์นะคะแล้วก็มีเครื่องเล่นงงงิงงงงิงด้วยนะคะทุกคนโอเคอันนี้คือส่วนที่1นะคะเป็นส่วนของสนามเด็กเล่นใดๆนะคะทุกคนซึ่งแบบน่ารักกุบกิบกุบกิบงงงิงงงิงมากเลยนะคะนี่มีเด็กอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วเราก็สามารถอย่างนี้ได้ด้วยนะคะทุกคนคือแบบว่าเกมนี้เขาทำเสมือนจริงมากเลยนะคะทุกคนเราจะพาเด็กมาไปตรงไหนดีนี่เดินเล่นไหมเย้สนุกจังเลยอ่ะเฮ้ยอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนถ้าสังเกตนะน้องเขาออกสเต็ปนะคะทุกคนคือแบบกำลังออกสเต็ปแบบเป็นจังหวะเลยนะมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคือที่ซื้อนี่ดา ไม่เอาแล้วผมไม่อยากเล่นตรงนี้แล้วพาผมไปที่อื่นได้ไหมอ่ะไม่เอาแล้วผมอยากไปเล่นอย่างอื่นบ้างแม่พาผมไปเล่นชิงช้าหน่อยสิได้ค่ะได้เดี๋ยวเราจะต้องเปิดตัวแม่ก่อนตัวพี่ริต้านะคะนี่ตัวนี้คือตัวพี่ริต้าจะพาน้องแมวมาเล่นด้วยนะคะนี่เดี๋ยวพี่ริต้านะคะจะพาหนูนะคะไปเล่นชิงช้าเองไป ไปเล่นชิงช้ากันค่ะไปกันไปนั่งชิงช้าตรงไหนดีชิงช้าตรงนี้นะคะปึ๊บแล้วเราก็มานั่งตรงนี้แทน <laughs> ตลกเลย นี่พี่ลิต้าแบ่งชิงช้าให้ผมด้วยสิทำไมทิ้งผมไว้อย่างนี้อ่ะโอเค เรานั้นเรามานั่งอันนี้แทนเฮ้สนุกจังเลยเฮ้ยอันนั้นคือเสียงน้อง <laughs> ตรงนี้คือแบบน้องหมาน้องแมวซึ่งน่ารักมากอะเอาน้องหมาไปหิ้วหน่อยนะคะนี่เอาไปเลยถือน้องหมาน้องแมว พาน้องไปเดินเล่นนู่นนี่นั่นโอ้โหทุกคนคือน้องหมากับน้องแมวนี่คือตัวใหญ่เท่าน้องเท่าน้องสาวเราแล้วนะคะทุกคนคือแบบอมฤตคิกคักมากๆเลยทุกคนอันนี้คือเล่นสไลเดอร์ได้ไหมเล่นสไลเดอร์ลูกหมาเอ๊สนุกจังเลยสนุกจังเลยขออีกสักรอบหนึ่งเย้สนุกจังเลยฮิฮิฮิอะไรกันครับเนี่ยไปเราไปดูที่อื่นกันบ้างดีกว่าอุ้ยมีน้องแมวมีน้องแมวอยู่นี่ด้วยอ่ะอุ้ยแป๊บหนึ่งน้องแมวโป๊เปื่อย อุ้ยอย่าไปไอ้นี่น้องแมวนี่น้องแมว นี่พี่ลิต้าก็เลี้ยงแมว2ตัวไปเลยสิครับน่ารักกุบกิบมากๆเลยนะฮิฮิฮิอ่ะ จะไปตรงไหนกันดีตรงนี้ก็สามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจโอ้โหนั่งแหกขาเชียว หรือว่าจะเล่นทรายก็ย่อมได้นะคะทุกคนหรือจะทิ้งขยะเอาตัวเองทิ้งขยะก็ย่อมได้นะคะทุกคนไม่ใช่นะ นี่ทุกคนตรงนี้น่ารักมากพี่ลิต้าชอบมากเอาหมวกใส่หน่อย นี่ความน่ารักนี้นะคะอ่ะกินชาไข่มุกได้อ่ะกินให้หมดเลยค่ะอุ้ยน่ารักกุบกิบมากอะทุกคนคือแบบอ่ะกินมีอะไรกินให้หมดค่ะทุกคนเราหิวนะนี่เราสามารถถือดอกไม้เป็น prop ถ่ายรูปโอ้โหบังหน้าอะไรกันครับเนี่ย หรือว่าเราจะไปนั่งชิลก็ได้นะคะทุกคนไปนั่งชิลกัน นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปนั่งยิ้มนะนั่งยิ้มต้องนั่งยิ้มแล้วจากไปนะคะทุกคนนี่ นั่งยิ้มแล้วจากไปนี่เรานั่งยิ้มเลยนะทุกคน นี่เรามาทักทายเพื่อนบ้านกันนะคะโอเคดืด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 แบทแมนวิวไม่ใช่นะคะทุกคนสวัสดีเราชื่อริต้าแล้วเธอล่ะชื่ออะไรอ๋อสวัสดีเราชื่อดาร่าแล้วเธอล่ะชื่ออะไรเราบอกแล้วไงว่าเราชื่อริต้าเราก็ชื่อดาร่าไงแล้วเธอล่ะชื่ออะไรเราชื่อริต้าไงเราบอกเธอกี่รอบแล้วเนี่ย โอเคหวัดดีริต้าว่าแต่เธออยู่กับใครเหรออ๋อแฟนฉันเองน่ะเราเพิ่งคบกันได้3 เดือนตอนนี้เรามาเดทกันอ้าวจริงเหรอ congratulation นะแต่งงานเมื่อไหร่บอกนะตรงนั้นมีทางนั้นมีงานแต่งนะเดี๋ยวเราจะได้ไปเราจะได้พาเธอไปเราเป็นคนจัดสถานที่ที่นั่นน่ะ จริงเหรออย่างนี้ต้องลดราคาให้เราถูกๆด้วยนะว่าแต่ทำไมแฟนของคุณถึงทำหน้าเข้มจังเลยน่ะเขาทำหน้าเหมือนค่อนข้างปวดขี้แถวนี้มีห้องน้ำไหมนะเดี๋ยวฉันหาให้เขาได้นะไม่หน้าเขาก็เป็นปกติอย่างนี้เนี่ยแหละใช่ครับหน้าผมก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดแล้วคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าบ้าบ้าบอฉันจะมีปัญหาอะไรล่ะฉันก็แค่คนที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านมาแค่นั้นเองนะเราแกล้งเขาดีกว่าทุกคน <laughs> เราแกล้งเขาเฮ้ยนั่นแฟนเธอเป็นอะไรอ่ะแฟนเธอกินอะไรเผ็ดมาเหรอทำไมแฟนเธอต้องหัวร้อนใส่ฉันด้วยฉันไปพูดอะไรให้พวกเธอไม่พอใจขนาดนั้นเหรอ โอ้ไม่นะที่รักเธอเป็นอะไรอ่ะ เอ้ยอยู่ดีๆหน้าฉันมันก็เป็นอย่างนี้ฉัน control หน้าตัวเองไม่ได้เลยนะอี ไอ เราหนีกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมไปทุกคนเราหนีกันไหมเราขึ้นเป็ดเราขึ้นเป็ดไปขึ้นเป็ดขึ้นเป็ดดึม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 ขึ้นเป็ดนะคะทุกคนเย่ตอนนี้นะคะพี่ริต้าก็ได้ทำการขึ้นเป็ดนะคะแล้วก็พายเรือหนีไปฝั่งนู้นดีกว่าบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้นและบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้เราสามารถเอาเป็ดขึ้นมาบนนี้ได้เฮ้ย สิ่งนี้ล้วนทำได้ทุกอย่างนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ริต้าจะพาไปงานแต่งกันบ้างดีกว่าก่อนที่ฉันจะไปฉันขอฝากหมวกหน่อยแล้วกันนะอ่ะเอาไปใส่ซะจะได้สวยๆอะฮิอะฮิอะฮิไปเราไปกันก่อนค่ะทุกคน เราปล่อยพวกเขาไว้นะคะเราไปดูว่างานแต่งนี้เป็นยังไงอะปึ๊บเข้าไปในงานแต่งกันเอาไปสิไปอ๋อเราต้องกดตรงนี้พี่ริต้าลืมหูยทุกคนนี่คืองานแต่งนะหูทุกคนนี่คืองานแต่งซึ่งแบบอลังปังเวอร์มากทุกคนดูสิมีความเป็นเทียนอะไรใดๆอันนี้ก็คือเขียดผู้มีแก่นะคะเฮ้ยไม่ใช่แขกผู้มีเกียรติแขกผู้มีเขียด something นะคะทุกคน <laughs> อุ้ยทุกคนตรงนั้นมีเป็นแบบเปียโนผีเสื้อด้วยเนี่ยตรงเนี้ยอุ้ยเราสามารถเล่นเปียโนตรงนี้ได้ด้วยอุ้ยความน่ารักมุงมิงฟุ้งฟิงนี้อะแกนะแก น่ะน้องๆเฮ้ยตรงนี้มีแหวนแต่งงานทุกคน เราเปิดดูเฮ้ยนั่นไงแหวนแต่งงานจริงด้วยเราปิดให้เขานะคะทุกคนเดี๋ยวมีคนมาขโมยนะคะ นี่อุ้ยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนของแบบนักร้องมาแบบร้องเพลงใดๆนะคะทุกคนนี่เพลงงานแต่งมันจะเป็นเพลงแบบว่าเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกๆทางด้วยวิญญาณและหัวใจไปเถอะทุกคน เพลงเขาเสียหมดนะคะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่ใช่ละเฮ้ยเดี๋ยวมีกระเป๋าด้วยอันนี้เหมือนไอ้นี่เลยทุกคนเขาเรียกอะไรนะของชำร่วยใช่ค่ะอุ้ยแม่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 โอ้ยไม่น่าใช่ของชำร่วยแล้วจะไปปาหัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือไงไม่ใช่นะคะทุกคนอุ้ยมีของกินน่ากินมากคัพเค้กมากะลองนะคะทุกคน ทุกคนดูมีความแบบคัพเค้กมากะลองเค้กอะไรแบบเค้กช็อกโกแลตพี่ต้าชอบกินมากเฮ้ยทุกคนเราเลื่อนไปเลื่อนมาเราเจอเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวน่ารักมากเลยทุกคน ถ้าใครอยากให้พี่ริต้านะคะมาแต่งงานกับเจ้าบ่าวคนนี้ในคลิปหน้าก็คอมเมนต์มาได้นะคะเดี๋ยวพี่ริต้าจะมาจัดงานแต่งงานกับเจ้าบ่าวคนนี้ให้นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่ริต้าจะเป็นเจ้าสาวเองค่ะนี่ก็คือแบบของกินแบบเยอะแยะมากเลยนะคะทุกคน เนี่ยมีอุ้ยมีปลาหมึกย่างด้วยทุกคนเห็นแล้วหิวอะ สักคำหนึ่ง รับ อร่อยเลยอุ้ยมีหมาด้วยเป็นหมาแบบหมาเจ้าบ่าวนะคะทุกคนหมานี่ต้องมีคู่หรือเปล่าอะเราต้องไปหาหมาเจ้าสาวให้เขานะคะ อุ้ยความน่ารักกุบกิบกุบกิบงงงิงงงิงเฮ้ยมีรถด้วยอันนี้คือรถนะคะทุกคนรถแบบเขาเรียกอะไร เวลาแต่งงานมันจะมีแบบมีรถอะมีรถคู่อะก็งงเหมือนกันว่ามีทำไมนะคะแต่ว่า ก็สวยดีนี่เราสามารถขึ้นไปนั่งบนรถดึบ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 อย่างนี้ได้ด้วย <laughs> ทำไมรถมันสั่นขนาดนั้นเฮ้ยตรงนี้มีแบบว่าความน้ำพุใดๆด้วยนะคะทุกคนคือแบบน่ารักมากเดี๋ยวพี่ลิต้ามาแต่งงานคลิปหน้าได้นะคะคอมเมนต์มาด้วยนะคะเอ้ยพี่ลิต้าลืมแนะนำเอ้ยนี่ไง นี่ไงคือหมาเจ้าสาวนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวพาไปเจอหมาเจ้าบ่าวนะนี่นี่นี่พวกเธอต้องได้อยู่ด้วยกัน นี่ไงหมาของเจ้าบ่าวเจ้าสาว น่ารักมากๆเลยนี่พี่ต้าจะบอกตรงนี้มันมีเค้กไอ้นี่ด้วยเค้กแต่งงานเห็นปะ เนี่ยเค้กแต่งงานน่ารักมากเลยนะคะโอเคเดี๋ยวพี่ลิต้าไปที่อื่นกันบ้างดีกว่าไปพวกเราเฮ้ยเฮ้ยทุกคนในนั้นมีกล้องด้วยเฮ้ยในกล้องนั้นเห็นเราด้วยอ่ะเอ้ยเอ้ยเจ๊กะเจ๊กะจ้าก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 ันในกล้องนั้นเห็นเราด้วย เราไปที่อื่นกันบ้างที่สุดท้ายที่เราจะไปก็คือ นี่นะคะที่สุดท้ายที่เราจะไปนะคะทุกคนเห็นตรงนี้ไหมว่าแบบว่ามันมีทางไปHardcore Backstreet นะคะทุกคนก็คือเป็นถนนที่แบบ hardcore พี่ลิต้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า hardcore ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ตอนนี้นะคะพี่ลิต้ามาถึง Hardcore Backstreet แล้วนะคะเป็นถนน hardcore นั่นเองทุกคนซึ่งมันก็จะเป็นถนนที่แบบน่ากลัวใช่ไหม มีอะไรน่ากลัวหรอ ก็ไม่มีอะไรนี่ก็ดูแบบมินิมอลดีไหมมินิมอลตรงไหนวะเนี่ยทุกคน มันดูแบบก็น่ากลัวอยู่นะคะทุกคน ทุกคนเห็นแบบความ art ไหม พี่ตั้งว่ามันเรียกว่า hardcore แบบมันไม่ได้ hardcore แบบน่ากลัวทุกคนมันเป็นแบบศิลปะอะไรเงี้ยมากกว่าทุกคนแบบ Wall Street อะไรพวกเนี้ยทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละศิลปะบนกำแพงค่ะทุกคนอุ้ยมีเนี่ยน้องหมาน้องแมวน่ารักเลยแต่ว่าน้องแมวตัวนี้คือไปโกรธใครมาเฮ้เฮ้เฮ้อะไรกันครับเนี่ยคนมันก็น่ารักดีอะทุกคนมันไม่ได้น่ารักดีมันก็แบบเป็นอีกโลกหนึ่งอะทุกคนที่แบบว่าชักโครกนั้นก็มีคราบขี้ติดอยู่เฮ้ยหัดห้องน้ำบ้างนะนายนะ <laughs> Sweet Home ใดๆนะคะทุกคน ดีนะคะทุกคนอุ้ยมีบาสให้เล่นด้วยอะมีผู้คนมากมายในนี้เลยนะคะทุกคนเนี่ยตรงฝั่งนี้ก็มีเป็นแบบว่าอะไรอะตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบที่เย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่า my style อ๋อพวกซ่อมรถซ่อมเครื่องยนต์ซ่อมอะไรอย่างงี้ไหมทุกคนอ๋อพวกซ่อมของเก่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยเห็นปะขนาดรถอะยังไอ้นี่เลยอะรถยังดีเลยอะทุกคน อ่ะนายไปนั่งรถหน่อยมันเป็นศิลปะทุกคนซึ่งแบบดือนะคะทุกคนสวยสวยงามตามท้องเรื่องปาเรากลับกันเลยดีกว่าโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับการพาชม Central Park นะคะใน Yoya Busy Life World นั่นเองซึ่งแบบว่า Central Park นะคะเป็นโซนที่แบบว่าเพิ่งเปิดใหม่เพิ่งอัปเดตใหม่นะคะทุกคนซึ่งแบบพี่ริต้าเพิ่งเข้ามาเล่นแล้วคือแบบน่ารักมาก map น่ารักมากแล้วทุกอย่างคือดีงามมากนะทุกคนก็เข้ามาเล่นกันได้นะคะถ้าเกิดใครอยากให้พี่ริต้านะคะเข้ามาทำอะไรใน Yoya Busy Life World เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะแล้วเดี๋ยวพี่ริต้าไปตามนะเพราะว่าในนี้มีแบบหลายโซนมากๆเลยนะคะที่แบบมันสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้แต่เวลาเรามีจำกัดนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะคะเพื่อติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงนะจะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย <laughs>